สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ให้อาหารไก่ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ให้อาหารไก่เลยนะคะ เช้านี้มาลุ้นมาลุ้นวันนี้จะไข่กี่ฟอง อ่า ตอนนี้ยายแมวก็ถือกระบุงกระตาไปหาหน่อไม้แล้วนี่ อ้าว ยายแมวก็จะหาลัดไปหาหน่อไม้ เอามาทำหน่อไม้ส้มบ่ยายแมว โอ้ยได้กระตา เออ แม่นแม่นแม่นนี่ อ้าว ค่อยก็จะให้อาหารไก่ค่อยก่อน ลืมให้อาหารไก่ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ ไปทำบุญ บ้านลุงพล ก็เลยให้อาหารไก่สาย ให้อาหารไก่แล้วก็จะขึ้นไปกรีดยาง วันนี้ให้เยอะ ให้เผื่อพรุ่งนี้ด้วย อ่ะ หน้าแดงทั้งสองตัวเลย อ้าวย้ายไปอีกที่นี่อีกเหมือนเดิม มันถึงกว้างหน่อยไม่มีอะไรเหรอ เป็นไงที่ตรงนี้ น้ำมีไหม อู้น้ำก็เหลือเยอะอยู่ สองตัวกิน ไม่หมดง่ายเนาะ นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูไข่ไข่ว้ายได้สามลูก ก็แสดงว่าสามวันวันละลูกจริงๆเลย เอาเอากินกิน ให้เผื่อไว้พรุ่งนี้นะ กินพรุ่งนี้ด้วยเด้อย่าจะขึ้นไป อ่ากรีดยางแล้วบนเขาพรุ่งนี้จะไม่ได้มาย่าไปไปนอนที่นู่นเด้อ ถ้ามาก็มาค่ำก็จะมาให้ตอนค่ำนะ อ่าตอนค่ำที่จะมาให้ กินแล้วก็พากันไข่นะ หัวอาหารยิ่งแพง กินแล้วก็ไข่ไข่ด้วย รู้ไหมหัวอาหารนะกระสอบเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบบาทแล้วนะจ๊ะ ของแพงทั้งนั้นนะจ๊ะ กินแล้วจะต้องไข่นะจ๊ะ ไม่ใช่กินแล้วไม่ไข่ ถ้ากินแล้วไม่ไข่นี่ ย่าไม่ซื้อหัวอาหารให้นะ ไม่มีตังค์ซื้อให้ก็ต้องให้กินข้าวนะ จะกินข้าวหรือจะกินหัวหัวอาหาร ไม่ได้เอาข้าวมาผสมให้กินเนาะ ว่าจะไปเก็บผักบุ้งให้กินยังไม่ได้ออกไปเลย ไปทำบุญมาจ้ะ ย่าไปทำบุญที่บ้านลุงพลมาจ้ะ เนี่ยกินกินแล้วก็ออกไข่เยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ย่าจะเก็บไข่นะคะ เป็นวันที่สามแล้ว คิดว่าจะได้เพิ่มสี่ลูกไม่ได้ ได้แค่สามลูก ก็ต้องเอา เก็บ ไปทำข้าวผัดให้น้องนาจา ย่าจะขึ้นไปกรีดยาง ก็ต้องทำข้าวผัดไว้ให้นาจานะคะ ได้สามลูก ก็วันละลูก วันละฟองได้สามฟอง วันละฟอง เปลี่ยนกันไข่ วันนี้ฉันไข่ พรุ่งนี้เธอไข่ ฉันพัก คงประมาณนั้นนะคะ สองตัวก็คงจะเปลี่ยนกันไข่ วันละ ฟอง ถ้าเป็นวันละสองฟองสองฟองสองฟองสองวันก็สี่ฟองสามวันก็หกฟองจะได้เยอะ แต่นี่เขาเปลี่ยนกันไข่ ไม่ไข่พร้อมกัน ก็สามวันก็ได้แค่สามฟอง ไม่ไข่น้อยจังเนาะไข่พร้อมๆกันหน่อยสิ อาหารก็เพียบน้ำก็เพียบไม่ได้ขาดเลย กินแล้วก็บอกว่าไข่แต่เปลี่ยนกันไข่อีก อืม ดีนะไก่คนอื่นเขาไม่เข้ามาแล้วตอนนี้ทำปิดกั้นไว้ดีแล้วยังแถวยังแถวนั้นแหละ มันจะเข้ามาตรงนั้นเข้ามาตรงนั้น เข้ามาตรงนั้น ไก่คนอื่นเข้ามากินนี่มันก็หมดเร็ว เขามาแย่งกินอ้าวเข้าไปเข้าไป พากันไข่กินแล้วก็ไข่ ถ้ากินแล้วไม่ไข่ มันก็ไม่ได้ซื้อเงินซื้อหัวอาหารให้กินก็จะได้กินข้าว รู้ไหมอย่าเปลี่ยนกันไข่ ไข่ คนวันละฟองเลย ต้องไข่พร้อมกันไม่ต้องเปลี่ยนกันไข่เข้าใจไหม พูดนี่เข้าใจไหม นี่ ต้องเข้าใจ นะ อ้าว นี่ ไหนจับดูสิอ้วนไหม มา อ้วนหรือเปล่า มาอ้วนหรือเปล่า ตัวไหนอ้วนตัวไหนผอมมาจับดูสิ อ่ะ จับดูหน่อย ไปเข้าไปไข่ อ้าวเข้าไป อย่าออกมานะเจ้าสุดามานี่ระวังเจ้าสุดาตะคุบนะ เข้าไป วันนั้นนะคะย่าก็ให้เข้าไปให้อาหารแบบนี้แหละย่าไม่ได้ดูข้างหลังว่าสุดามา ตามหลังมา สุดาก็เต้นเข้าไปเลยนะคะ โอ้ยไปคุบไก่นะคะ ไก่ก็ร้องย่าก็ ไล่ตะคุบเขาก็ไม่ทัน บอกว่าหยุดหยุดสุดาไม่ฟังเสียงเลย ตั้งแต่วันนั้นมาไก่ก็ ไม่อยากจะไข่ จนป่านนี้แล้วก็ยังเปลี่ยนกันไข่อยู่ แต่ก่อนไข่ทุก ทุกวันเลยตัวละฟองตัวละฟอง ตั้งแต่นู่นมันตกใจมาแล้วมันก็เป็นการติดนิสัยของมันเลยก็เปลี่ยนกันไข่เลย ให้มันไข่ เดี๋ยวเราเดินไปดู เดินไปดู สวน เดินไปดูสวนเหมือนเดิมนะคะ สวน ผักของเราสวนต้นไม้ของเรา สวนต้นไม้ของเรา เดินไปดูก่อน ดอกมะลิของเรา ตอนนี้มะลิทำไมไม่เป็นดอกเนาะ มะลิไม่ออกดอกเลยช่วงนี้ หรือว่าอะไรกินใบมะลิหมดเนาะ ไม่เห็นดอกมะลิเลย ก็จะได้หอมๆสักหน่อย เห็นแค่ดอกเดียวนี่ อืมมะลิกลิ่นหอมนะ ชอบหอมกลิ่นมะลิ โอ้ยมะลิฉัน ใบไม่รู้อะไรกัดหมด มะลินี่หอม บ้งชอบ เดี๋ยวต้องหาไอ้ไรกลิ่นเหม็นๆมาฉีดหน่อย ให้บ้งหนี ไม่งั้นบ้งชอบเลย วันนี้ต้องขึ้นไปกรีดยางแล้วนะคะ ไม่ได้ไปกรีดยางสองวันเลย โอ้โหย อันนี้นะก็คือผักอีตู่เด้อนี่ ผักอีตู่ฉันนี่เห็นไหม แมลงชอบชอบเพิ่งปลูกนะคะ ผักนางรักนะคะ อีตู่ค่อยก็คือนางรัก นี่ก็กะเพรานะคะ ทุเรียนฉัน แมลงชอบเหลือเกินนะพวกนี้ แมลงชอบหอม ชอบกิน เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ ไอ พันธุ์ตะไคร้ ตะไคร้ก็ได้แค่สองกอเอง ขยายขยายออกอีกเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ